สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค นะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับมื้อนี้พา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับเดินทางมาหาปู่เจ็ดสอง นะครับท่านผู้ชมเดินทางมาหอดมาถึงแล้วนะครับผม มื้อนี้นะครับผมบ่าวเฒ่ากระไดน้ำน้ำนะผมสาธุบุญกับ เอฟ ซี นะครับที่เพิ่นฝากมาทั้งแม่หมูแน่นะครับผมนะครับฝากมาถวายน้ำนะครับร่วมกับแม่หมูกับบ่าวเฒ่านะครับมื้อนี้ก็ได้เดินทางมาถวายปู่เจ็ดสอง นะครับเอา นะครับมี เอฟ ซี นะครับเพิ่นถามกันเขามาหลายนะครับเพิ่นว่าจะจะติดต่อบ่าวเฒ่าจังใดนะครับท่านผู้ชม add ไลน์มาพี่น้อง ศูนย์หกสาม สองสี่แปด เก้าหกเก้าห้าได้พี่น้องเด้อนะครับผมมือว่านก็เดินทางไปขอโชคนำปู่ปะขาวต้นโพใหญ่ นะครับผมจุดธูปได้ศูนย์ห้าหกพี่น้องเออเอาผู้เพิ่นที่อยากจะร่วมสร้างหอให้ปู่ปะขาวต้นโพใหญ่นะพี่น้องเนาะ add ไลน์มาเด้อพี่น้องเด้อนะครับอ่าศูนย์หกสามนะครับสองสี่แปด เก้าหกเก้าห้านะครับเอามาหอดมาถึงแล้วนะพอดีรถเพิ่นมานะปูว่าก็จะเอาไปทำบุญต่อพี่น้อง นะครับวันนี้นะครับบ่าวเฒ่าน้ำนามมาถวาย นะครับ จำนวนสี่สิบแพ็คนะครับบ่าวเฒ่ากับไปหมูพร้อมด้วยนะ เอฟ ซี ผู้ที่เพิ่นฝากมาน้ำแม่หมูแน่นะครับหลักเพิ่นฝากมาทำบุญน้ำแน่นะครับนี่บ่าวเฒ่าก็จะนะครับเพิ่นถอยรถปูวาเอาขึ้นใส่ท้ายรถเลย นะครับอ่า อ่ะนี่ครับท่านผู้ชมปูก็จะถวายถวายทำบุญต่อนะครับไปซอยงานต่อพี่น้องนี่ นะพอเพิ่นอ่าถอยรถมาเทียบแล้วนะครับเดี๋ยวถวายน้ำให้ปูก่อนท่านผู้ชม
อ่าสาธุสาธุ
อ่ะสา
โมทนาบุญน้ำสุขสุขคนเด้อ้
สาธุเด ออาสาธุบุญนำทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินทองหลั่งไหลมาดังสายน้ำนะครับที่ได้ร่วมถวายน้ำกับแม่หมูกับบ่าวเฒ่า
ญาติโยม พอดีพระเพิ่นไปปฏิบัติธรรมพอดี
อ่าปฏิบัติธรรมก็ได้ท่านตอนมาปู
ปฏิบัติกรรม แม่นท่านนะ
อ่า อ่า เอานะครับนี่แหละครับปูเพิ่นกันนี่ท่านผู้ชมนะครับพ่อเพิ่น
เอายกเลยยกเลยยกเลย
อ่าอันนี้ก็ถวายปูถวายต่อท่านผู้ชมนี่ พี่น้องได้บุญกุศล นะครับ อ่ะเดี๋ยวบ่าวเฒ่าซอยเพิ่นยกน้ำก่อนท่านผู้ชม นะครับปูเพิ่นไปถวายซอยงานเป็นงานหยังกับปู
งานปฏิวัติกรรม
งานปริวาสพี่น้องก็ไปซอยงานนะครับท่านผู้ชมจำนวนสี่สิบแพ็ค นะครับเอาจังไปชมไปฟังน้ำกันด้วยพี่น้องเด้องวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับปู่เจ็ดสองมือนี้มาให้ปูเน้นให้ปูย้ำให้อีกรอบสาธุบุญครับทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อนะครับจังเข้าไปรับชมรับฟังน้ำกันนะครับผมปู่เจ็ดสองนะครับงวดที่ผ่านมาปูเน้นหกศูนย์นะครับหกศูนย์มาศูนย์หกนะครับเอานะครับจังไปชมไปฟังน้ำกันนะครับสาธุบุญกับทุกท่านนะครับปูเพิ่นกะ เอาไปท่านต่อนะพี่น้องเนาะซอยงานนะครับ ได้เป็นบุญได้เป็นกุศลท่านผู้ชมนะครับผม กราบนมัสการครับปู
กรารนมัสการเจ้าค่ะปู่
อ่าเจริญพรเจริญพร
อ่ะนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะพระ เอฟ ซี พระธรรมชมครับเดินทางมาหาปู่เจ็ดสองพี่น้อง นะครับสาธุบุญกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ได้ฝากมาทำบุญถวายน้ำพี่น้องฝากมาทั้งแม่หมูแน่นะครับทั้งเบาเถาแน่นะครับรวมด้วยกับเบาเถากับแม่หมู นะครับเป็นบุญเป็นกุศล
พอดีโยมทั้งอัน
ครับ
น้องแว้งมันมาเอายอดป่ามก็พอดี
ครับ
เอาไปเลย <laughs> มันสิไปจมดู
อ่า ไปซอยงานเพิ่นพอดีเนาะปูเนาะนี่แหละครับท่านผู้ชมบ่าวเฒ่ากะไปถวายแต่ละที่แต่ละหม่องแน่นะครับผมคือจังอ่า
เนี่ย มาหลาย
วัดป่าของครูบาวัดป่าพี่น้องหมู่บ้านบ่าวเฒ่าไปก็ไปเบิ่งอยู่ครับเพิ่นก็ยังเหลืออยู่นะครับไปรอบหน้าหรือจังใดบ่าวเฒ่าก็จังจะได้นำไปถวายเพิ่นนะครับแต่ละที่แต่ละหม่องก็จะเบิ่งหม่องใดที่เพิ่นต้องการพี่น้องหม่องใดที่เพิ่นขาดแคลน นะครับก็น้ำก็สำคัญนะครับท่านผู้ชม
แม่น
เอา นะครับ เมื่อวานนะครับเดินทางไปหาไปขอปู่ปะขาวต้นโพใหญ่นะพี่น้องเนาะมี เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าอยากจะติดต่อบ่าวเฒ่า add ไลน์มาได้พี่น้องได้ศูนย์ หก สาม สอง สี่ แปด เก้า หก เก้า ห้า นะครับ เอามือนี้ไม่ปูเน้นย้ำให้เนาะปูเนาะ งวดที่แล้วเข้าตัวได้กับปู
เขาหกศูนย์ศูนย์หก ออกบนบอกบนออกล่าง
ครับงวดที่แล้วเน้นคักเนาะปูเนาะ ศูนย์ หก หก ศูนย์ปูให้เน้นหกศูนย์
แมน
นี่ท่านผู้ชม
สอง
นะครับหกศูนย์นี่ท่านผู้ชมหกศูนย์
สอง
นะครับหกศูนย์ศูนย์หกมาศูนย์หก นะครับ ให้บนนะครับมาล่างแต่ว่าเน้นคักปูเน้นคัก <laughs> มาหาปูตองวดแล้วท่านผู้ชมนะปูให้แล้วเอามามามือให้ปูเน้นย้ำให้ นะครับงวดนี้ จังไดปู
เน้นมันกะ
ครับ
เน้นตัวเก่าหัวแหละ
อ่า
แต่ว่าให้ กันสามหนึ่ง
บ่ครับ หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดได้พี่น้องเด้อนะครับงวดที่แล้วปูเน้นหกศูนย์มาศูนย์หก แต่ว่าให้บนมาล่าง อ่ะอันนี้ชุดที่ปูให้ตองวด นะครับ
เดี๋ยวจะพาเบิ้ง
อ่า
ไล่เบิ้งทางเหล็ก
ครับ
ทางเหล็กให้เบิ้ง
อ่าปูจะพาไล่ทางเบิ่งทางเลข ครับผม
เลขอ่ะ ห้าสามศูนย์แปด
ครับ
เลขเลขล่างเนี่ยมันจิติดอยู่ตลอดห้าสามศูนย์แปด
ห้าสามศูนย์แปด
แมน
สี่ตัวเลยบ่ครับปู
แมนแมนสี่ตัวแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก็ตัดออกเหลือเหลือสองตัวประมาณ
ครับ
คือจากนี้มาเห็นปะ
ครับ
ที่แรกว่าเสียวหากับสามมา
ครับ
ห้า สามห้า
ครับ
ห้า ห้าสาม สามนี่
ครับ
สามแล้วก็ห้า
ครับ
แล้วก็แปดที่บ้าน
ครับ
เริ่มแปดเริ่มมาแล้วแปดกับศูนย์น่ะ
ครับ
แปด ศูนย์แปดศูนย์ ศูนย์
ครับ
แปดเป็นได้เออ
อ่า
คือว่า ห้าศูนย์สามแปด
ครับ
เออคือเนี่ยคือล่างนี่มันยังบ่หลุด
ห้าศูนย์สามแปดพี่น้องนะครับ
<laughs> แม่น อืมเลขเจล่างเลขเลขขยัน
อ่า เลขขยันมา
แม่น
ครับ
เออคืออาจจะมาสามห้องก็ได้นี่สามกับศูนย์นะ
อ่า ครับ
นั่นแหละนี่
ห้าสามศูนย์แปด
แม่นติดติดอยู่ตลอด
ให้ต้องให้ติดซีซีตัวนี้
แม่นหาสามศูนย์แปด
ครับอ่า
ตาต้นต้นปีมันมาตัวนี้มาสามสามกับห้า
ครับ ครับ
ห้าสามห้าห้าห้าสามสามห้า
ครับ
แล้วแปดเริ่มมาแล้วแปดศูนย์แปดศูนย์ศูนย์
ครับ
หรือแปด <laughs> แปดสามห้าเออ
ครับ
เพื่อศูนย์อาจจะมาอีกก็ได้อืม
อื ม
แต่ว่านั่นก็แต่ได้ตัวใดก็มาเจ็ดนี่ละเจ็ดสี่ตัวเนี่ย
คือว่าให้ติดสี่ตัวนี้ล่าง
แมนลางอืมมัน
อ่า ล่างให้ติดตัวนี้
อืม
ห้าสามศูนย์แปดติดล่าง
แมน
อ่า
ก็เนี่ยเขาก็
นะครับ สามศูนย์
แมน
ติดสามก็เลยเป็นติดสามกับสามกับศูนย์เล่นมาปัว
แมน
หรือสามหนึ่ง
แมนมาได้เพราะว่า
สามเก้า
แมน <laughs> เพราะ
อ่า
หาสามศูนย์แปดเขาออกตัวนี้
ห้าสามศูนย์แปด
แมน
ตาชุดนี้ให้เน้นล่างมันบ่ปู
เน้นเน้นเน้นลางตัว
ชุด ชุดบนนี่สองตัวให้เน้นตัวใดปูบ่เขียนชุดบนสองตัวบ่ปู
บนสองตัวเจ้
ครับ
บนเยอะเฝ้านั่นถอมันบ่ทันได้
จังไดปูท่านในฟันธงบ่ชุดบนเนี่ย
แมน
อ่าแต่ว่าถ้าถามมาคือ
คือชุดเดียวกัน
เอาชุดนี้ไว้เลยเก้าเจ็ดสอง
แมน
ลอตเตอรี่ก็เอาไว้เลย
แมนเก้าเจ็ดสองเก้าเจ็ดสามเนี้ย
เก้าเจ็ดสองเก้าเจ็ดสามติปู
มันจะมาประมาณนั้นแหละเลขเก้าหกสองเก้าหกสามเนี่ย
อืม แต่ว่าชุดบนนี่ก็ยังท่านในฟันธงให้แต่ว่าถ้าผู้ใดมักก็คือเก้าเจ็ดสองเก้าหกสองเก้าเจ็ดสองเก้าเจ็ดสาม
แมน แมนเก้าคือเจ็ดสองเจ็ดสามหกสองหกสามเนี่ย
ครับ อืมแต่ว่าชุดนี้ให้เน้นไปล่างมาปูสามศูนย์สามหนึ่งสามเก้าเนี่ย
หลักการมันก็ให้เรียนสองคู่นี่อืม
ครับ
สองคู่นี่ให้บนล่างไว้นี่
ครับ
คือมันอะไรเรียกไงอ่า
อืม
คือหาศูนย์กับหกศูนย์มันอะเลขสองตัวนี่
ครับ อ่า
อืม
มั่นใจครึ่งงวดเบิ่งนั่น
แมนเออ
ครับ คือสามศูนย์กับสามหนึ่ง
แล้วก็ แมนใให้กลับน้ำให้กลับกลับตัวนี้
ครับ ให้กลับตัวน้ำ
ตัวตัวนี้บ่น่าจะกลับดอกสิบสามสามหนึ่ง
เน้นไปล่างมันมาปูนี่
แมนนี่ล่าง
สามศูนย์สามหนึ่งนี่
แมน
ถ้ามั่นใจชุดนี้ก็คือมันคืองวดที่แล้วนี่คือปูมั่นใจคือหกศูนย์กับห้าศูนย์นี่
อืม แมน แมน
งวดที่แล้วนี่ท่านผู้ชมนะครับ
อ่าบอกกลับอยู่หมดที่แล้ว
อ่า
บอกกลับไว้
งวดที่แล้วนี่ปูให้เน้นอ่าชุดนี้เลยนี่นี่ท่านผู้ชมนี่
คือหกศูนย์กับสามแปดมา
อ่า
สองตัว
งวดที่แล้วนี่นี่พี่น้อง
เบอร์หลายนะ
นี่หกศูนย์นะปูให้หกศูนย์กับสามแปดตัวเน้นแต่ว่าถ้าชุดนี้ปูว่าหกศูนย์กับห้าศูนย์ถ้าติดศูนย์นะครับท่านผู้ชมนี่อืมอืม
เลขอ่ะมันขึ้นฝันเห็นอันยัง
ฝันในปู
ได้กินอันหมักฝรั่งนะฝรั่งสีดานะ
บักซีดา
แมนสีดา
ได้ได้สันซีดา
แมน
ครับ
อันนี้ได้ไปจับมาเนี่ยแต่ว่าฝันเห็นอันนี้มันเคยออกอ่าสามศูนย์สามกับเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
ครับ
ตอนนี้เนี่ย มันจะมาศูนย์แต่เห็นเห็นผลไม้นะ
ครับ ครับ
เออมีศูนย์รูดศูนย์รูดได้เรียนรูด
ครับ
พยายามให้เอาศูนย์ไว้
ครับ
ตามศูนย์ห้าก็ได้ศูนย์หกศูนย์เจ็ดนี่ประมาณนี้แหละ
อืม ครับ
เพราะมันบนหน่วยใหญ่แต่หน่วยใหญ่มันก็จะเป็นศูนย์เก้า
อืม
เสือบ้านฮอนี่บ่เกินเจ็ดเออศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์หกออกแล้วก็เหลือศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าเออเพื่อเผื่อศูนย์ห้ามาได้หาเบาเท่ามาได้งวดนี้อืมแต่ทีนี้คือเขาเน้นตัวนี้ได้ศูนย์สาม
ครับ อ่า ครับ อืม ครับ สามศูนย์ศูนย์สาม
แมน
คือเน้นสองคู่พี่น้องสามศูนย์กับสามหนึ่งนับเน้นคักๆคืองวดที่แล้วนี่คือปูเน้นหกศูนย์กับห้าศูนย์เน้นคักๆหกศูนย์งวดนี้เน้นคักๆสามศูนย์ศูนย์สามกับตัวน้ำสามศูนย์กับสามหนึ่ง
คือศูนย์สาม แมน แมน
ถ้าผู้ใดอยากหาหยิบจับลอตเตอรี่กะสามศูนย์สามหนึ่งสามเก้าพี่น้องนะครับถ้าถ้าชุดบนจะเป็นชุดนี้เก้าเจ็ดสองเก้าเจ็ดสามแต่ว่าชุดบนนี่ปูยังท่านในฟันธงให้
แมนแมนจะพาเออถ้าสุดนี้
นะครับ อ่า
เน้นได้แล้ว
ก็ยังเหลือเหลือเหลืออีกหลายมืออยู่พี่น้อง
แมน
นะครับเดี๋ยวปูจะสรุปให้ชุดบนแต่ว่าชุดล่างนี่ถ้าอยากหาลอตเตอรี่สามศูนย์สามหนึ่งสามเก้าเน้นคักๆคือสามศูนย์
คือฝันเมื่อคืนนี่ฝันนั้นได้นั่นแล้วไปนอนบ้านเก่านะบ้านเก่าปูนะบ้านเลขที่หนึ่งสามห้า
ครับ ครับ
ตามันบ่ใครบ่ออกบ่ใครตรงทั้งเทียแต่ว่านี่เนี่ยนะมันจะมามาสองตัว
ครับ
คือหนึ่งสามห้าจะมีอยู่สองตัว
ครับ
อืมสามหนึ่งก็ได้
ครับ
<laughs> ถ้าว่านั้นมันมาหาหนึ่งก็ได้นะนั่นหาสามมีมีแค่นั้น
อ่า ถ้าติดล่าง
เออตายามันเป็นบน อืม
ถ้าเลขเลขติดล่างคือห้าศูนย์สามแปดที่ปูต้องติดสี่ตัวนี้
แมน
มาน้ำกันในบปูห้าศูนย์สามแปดเนี่ย
มันก็มาน้ำกันไปเฮาต้องเบิ่งกันตัวนี่เด้นี่เด้เด้
นะครับ
นี่หาศูนย์ก็มาอยู่ดิล่ะนี่นี่เห็นป่ะเนี่ย
ครับอ่า
ห้าศูนย์อืมแปดหารมาเห็นป่ะมาอยู่ดิน่ะนาน
อ่าครับผม ครับ
นั่นห้าศูนย์สามแปดเห็นป่ะ
หาศูนย์สามแปดมาน้ำกันได้
แม่นี่ห้าศูนย์อืม
อ่าแต่ว่าคือ ครับ
สามห้าแปดเออแปดห้าเนี่ยเออ
ครับ เอาติดล่างเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้นำท่านผู้ชม อ่านะครับ อ่านี่เป็นเลขติดล่างเลขขยันมากเลยพี่น้องเด้อนะครับท่านผู้ชม ให้ติดซี่ตัวนี้นะครับ แต่ว่าฐานเน้นๆปูเน้นหากับสามเท่านั้นบ่ปู
แม่น
อ่า หากับสามจะมาดีกว่าบ่ปู
แม่น
ติดล่างนะครับห้าศูนย์สามแปดได้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ ผู้ใดอยากได้เลขติดเอาไปใส่นะผู้ใดมีตัวเด่นก็ให้ติดซีตัวนี้นะปูเจ็ดสองหนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผมเป็นแนวทางพี่น้องหยิบจับลอตเตอรี่ถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจได้อท่านผู้ชมเด้อบ่มักบ่ชอบเบิ่งซื่อๆคือเบาเทาวานะครับ
แต่ปากกาแดงปากกาแดงมาอวยให้เพิ่นได้
อ่า อันนี้ปู
ปากกาแดงปากกาแดง
ครับ
สีแดงนี่อะไรนี่ศูนย์สามนี่เนาะไปไล่นี่
ครับ
นี่ศูนย์สามกับ
ศูนย์สามปูวาสามศูนย์ศูนย์สามกลับตัวไว้ด้วย
งาน
นะครับตะวันเน้นล่างพี่น้องชุดนี้ สามศูนย์สามหนึ่งฐานเน้นสองคู่คือสามศูนย์สามหนึ่ง
แม่น
ปูให้สามคู่มีสามศูนย์สามหนึ่งสามเก้าหาลอตเตอรี่ไว้กลับตัวไว้ด้วยพี่น้องสามศูนย์ศูนย์สามนี่เห็นไหมครับปูให้เน้นไปศูนย์สาม นับพึ่งวันที่เราหกศูนย์มาศูนย์หกนับชุดบนเก้าเจ็ดสอง นับเก้าเจ็ดสองเก้าหกสองหรือเก้าเจ็ดสามชุดบนปูจะ อ่าคัดให้อีกที่หนึ่งพี่น้องอ่านะครับผม
แม่น บ่ทันได้ลงหลายลงหลายมันสินั่น
อ่านะครับแต่ว่าผู้ใดมาอ่าชุดติดล่างต้องติดมีห้ามีศูนย์มีสามมีแปดแต่ว่าในนี่ปูจับมีแต่สามนี่ปู
แม่น
อ่านะครับเลขติดล่างถ้าผู้ใดมีเลขเด่นจับใส่สี่ตัวนี้ นะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอครับ อ่า กราบขอบบุญขอบคุณปู
อ่า โชคๆมันๆสุขุทุกคน
ครับ
สาธุค่ะปู่
สาธุปูขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับผมสาธุบุญนำทุกท่านนะครับผมพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ